นี้นะผู้ชายคนหนึ่งเฮ้ยข้างห้องเสียงดังหลายวันแล้วนะ
อ้าวอีกแล้ว
ทนไม่ไหวทนไม่ไหวออกจากห้องตัวเองไปเลยไปถึงหน้าห้องฝ่ายตรงข้าม กระทืบถีบปั้งนี่เป็นไงแล้วกลอนหลุดเข้าไปเลย
เออ
อุ๊ย
เดือดมากเลยเนี่ย
นี่ เข้าไปเลย ห้องนี้ไม่มีคนอยู่มาอาทิตย์กว่าๆแล้ววะ
เฮ้ยหลอน
ห้องนี้ไม่มีคนอยู่มาสัปดาห์กว่าๆแล้ววะ
ฮะ หูแว่วไปเองเหรอ
เฮ้ยแล้วเสียงอ่ะ เสียงมาจากไหนคะ
งานนี้แหละไม่ผีก็หลอนน่ะสองอย่างนะฮะผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาโพสต์คลิปนี้จากกล้องวงจรปิดในหอพักแห่งหนึ่งหลังจากผู้ชายคนนี้เนี่ยไปถีบประตูห้องเธอจนกลอนหลุดเลยแล้วเดินหายเข้าไปในห้องนะฮะเหตุเกิดเมื่อ15
ค่ะ
เมษายนที่ผ่านมาผู้หญิงเจ้าของคลิปอธิบายแบบนี้คุณผู้ชมเตือนภัยผู้หญิงที่อยู่หอพักนะคะผู้ชายข้างห้องพังประตูเข้าห้องเพื่อนเราเขาอ้างว่าเพื่อนเราเสียงดังทั้งที่ไม่มีใครอยู่ห้องมาเป็นสัปดาห์แล้วถ้ามีคนอยู่ในห้องล่ะจะเป็นอย่างไรเตือนภัยอันนี้เธอมองในมุมวิทยาศาสตร์
ครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าของห้องไปแจ้งความแต่ผู้ชายคนก่อเหตุอ้างบอกว่าโอ้โหผมได้ยินเสียงดังมาหลายวันแล้วนะคุณตำรวจนะเนี่ยไปเคาะห้องเพื่อตักเตือนแต่กลอนมันหลุดเองแหมพี่เขาเห็นพี่ถีบ เมื่อเห็นว่าไม่มีคนก็เลยรีบออกมาไม่ได้แตะต้องทรัพย์สินตำรวจจึงทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันเท่านั้นนะครับขณะที่ชาวเน็ตเขียนแซวบอกว่าจะตกใจอะไรก่อนดีละปุ้ยระหว่างบุกมาถีบประตูห้องกับไม่มีใครอยู่ในห้องแล้วเสียงมันดังขึ้นมาเนี่ย
เออ
นะฮะบางคนบอกว่าเตือนให้ระวังเพราะคนข้างห้องอาจจะหลอนยาเสพติดก็ได้ไงอันนี้มอง
ค่ะ
เออ
มุมกลับไปว่าตกลงไอ้คนมาถีบเนี่ยพี่หลอนเองป่ะหรือว่าจริงๆแล้วในห้องนั้นน่ะมันมีอะไรที่มีเป็นสิ่งลี้ลับหรือเปล่า
อืม
ขนลุกเลยอ่ะ
อืม
นะฮะ
ค่ะ